どうしたのアクア。甘えん坊さんだね。私はこんなんじゃ死なないよ。
สวัสดีครับและคลิปนี้เราจะมารีวิว Oshi no Ko ซีซั่นที่สองตอนที่เก้ากันนะครับอ่าวันนี้ซ่อมไฟแล้วสว่างแล้ว <laughs> อี พี ล่าสุดก็เพิ่งทำคลิปรีวิวลงไปเมื่อวันก่อนเองนะครับก็คลิปล่าสุดของช่องเลยเพราะว่า อี พี ล่าสุดนั้นผมรีวิวช้าไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเออก็มาต่อเนื่องกันเลยกับ อี พี ที่เก้านี้ อี พี นี้ก็เริ่มมาก็จะเป็นเล่าเรื่องย้อนอดีตนะครับตอนที่อ่า ไอก็พาลูกสองคนเนี่ยก็คือรูบี้กับอาควาก็ไปดูหนังของอาควาที่แสดงเรื่องแรกไปนะครับที่เล่นกับ ผู้กำกับนั่นแหละผู้กำกับที่เป็นคนคอยดูแลอาความานะมันก็จะเป็นฉากที่อาควานึกถึงตอนช่วงเวลานั้นแล้วก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบันก็ ที่ผมบอกไปเมื่อ อี พี ก่อนนะว่ากำลังเดือดเลยแหมแบบ อาควาไป ใช้ปากกัดเลยนะ กัดไหล่ของนักแสดงที่เล่นเป็นพระเอกของละครเวทีนั่นเนี่ยฮิเมคาวะไทกินี่ผมจำชื่อได้แล้วแล้วก็สู้กันแบบอย่างเดือดเลยคือ เห็นแล้วแบบ อาควาแบบโคตรปีศาจอะ <laughs> คือแสดงออกมาได้แบบ เหมือนไม่ใช่การแสดงอะเหมือนมันคืออารมณ์จากใจจริงเลยอะเพราะว่าก็อย่างที่เห็นกันนะคือฉากนี้อาควาใช้เทคนิคในการแสดงโดยการนึกถึงเรื่องไอ นึกถึงความแค้นที่แบบสูญเสียไอไปในตอนเด็กพอฉากนี้เจ้าหญิงเซยะที่แสดงโดยอาคาเนะเนี่ยก็ ถูกฆ่าตายไปก็ทำให้อาความันก็นำความรู้สึกจากที่สูญเสียไอในในชีวิตจริงเอามาใช้ในการแสดงฉากนี้นะซึ่งก็โอ้ ถือว่า สุดยอดมากพอไม่รู้นึกภาพไม่ออกว่าตอนเป็นมังงะมันจะแบบ สื่ออารมณ์ได้เท่านี้ไหมแต่ว่าอนิเมะมันต้องดีกว่าแล้วแหละเพราะว่าอะไรที่มันเป็นภาพภาพเคลื่อนไหวมีแสงสีเสียงมันก็ ทำให้เราได้อารมณ์มากกว่าการที่อ่านหนังสือการ์ตูนภาพนิ่งแล้วแหละจนสุดท้ายในตอนนี้ ละครเวทีเรื่องนี้ก็จบลงสักทีนะครับการแสดงก็ได้จบลงไปและเมมโจผมก็ได้มีบทสักทีในตอนนี้ได้พูดแล้ว น่าจะประโยคสองประโยคเฮ้ยซีซั่นนี้เมมผมหายาวเลยเมม แม่ และแบบไอการที่เจ้าหญิงสยะฟื้นมาในละครเวทีอะนะ แล้วการที่อาควาใช้ความรู้สึกตอนที่สูญเสียไอไปเอามาแสดงใน ครั้งเนี้ยโหแบบ ทำทำได้ดีมากเลยอะฉากที่แบบ เป็นการเปรียบเทียบกันอะเป็นการแบบแบบความคิดสลับกันไปของอาควาอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็แบบ นึกถึงว่าถ้าเป็นไอฟื้นขึ้นมาจริงๆบ้างอย่างเงี้ยแล้วแบบจะดีใจขนาดไหนโอ้แบบ ถือว่าสุดยอดนะเทคนิคการแสดงที่เยี่ยมมากๆเลยคือ ใช้ปมจากชีวิตจริงอะเอามานำมาใส่อารมณ์ในการแสดงก็เป็นฉากที่ดีมากๆฉากนี้แล้ว ก็ทำออกมาได้แบบ ค่อนข้างประทับใจและแบบ ซึ้งเลยอ่ะ แต่ผมก็แบบผมดูอยู่แบบผมขนลุกเลยอ่ะขนลุกเลยนะจริงๆแล้วก็น้ำตาก็เกือบจะไหลในฉากนี้สุดยอดมาก ก็น่าคิดเนาะว่าถ้าไอไม่ตายจริงๆในวันนั้นน่ะแล้วอยู่มาถึงทุกวันนี้เรื่องราวมันเป็นยังไง <laughs> เออก็ขอพูดอีกเรื่องนึงก็อันนี้ไม่แน่ใจพูดไปยังในคลิปก่อนๆนะแต่ว่าผมก็อยากจะพูดมานานแล้วแหละ คือ อาคาเนะเนี่ย ตอนแสดงเป็นเจ้าหญิง เซยะเนี่ยแบบโคตรสวยเลยอะ สวยมากเลยตัวจริงอาคาเนะก็สวยแล้วแหละแต่แบบ มาเล่นแบบบทเป็นเจ้าหญิงแบบเนี้ยอุ้ยแม่ง จริงๆแล้วแบบอาคาเนะเนี่ย ตรงสเปคผมเลยนะผู้หญิงแบบ ทรงเรียบร้อยเรียบร้อยแบบเนี้ยเออแต่ว่าก็อาคาเนะก็กลับไม่ใช่ไม่ใช่ตุไม่ใช่ผู้หญิงที่ผม ชอบที่สุดในเมะเรื่องนี้ก็แปลกดีเหมือนกันนะเพราะว่าเมนของผมก็คือ เมมโจแต่เมมโจแบบน่ารักจริงแมวน้อย <laughs> น้องแมวน้อยคือมีเขี้ยวด้วยอ่ะแบบโคตรเสน่ห์อ่ะแม้จะอายุยี่สิบห้าแล้วก็ตามนะ <laughs> โอเคกลับเข้าไปพูดถึงเรื่องในเรื่องต่อก็หลังจากนั้นอาควาก็ สืบต่อสิครับรออะไรก็ มา หาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องพ่อของตัวเองต่อแล้วสุดท้ายเนี่ยโหยเชี่ยแบบโคตรอยากดูตอนต่อไปอ่ะมาเฉลยว่าไอฮิเมคาวะไทกิเนี่ย เป็นพี่น้องของอาควารูบี้ซะงั้นน่ะแต่ว่าพี่น้องคนละแม่แหละแต่ว่าพ่อเดียวกันแล้วไทกิเนี่ยเกิดก่อนได้นะ เท่ากับว่าไอ้ผู้ชายที่มันมาทำให้ไอท้องเนี่ยมันเคยมีลูกมาก่อนที่จะมา ทำให้ไอท้องอีกนะโอ้แม่ง ไม่รู้แม่งเป็นใครอยู่วะไอ้ผู้ชายคนนี้นะแต่ร้ายเหลือเกินผมก็อยากจะดูตอนนั้นจะแย่เนี่ยไม่รู้ว่าในเมะซีซั่นไหนจะมานะก็ขี้เกียจรอแล้วผมว่าจะอ่านมังงะไปเลยตอนเนี้ยโหก็ประมาณนี้นะตอนนี้ก็ถือว่าชอบมากอย่างที่ผมบอกเลยอย่างยืนยันคำเดิมว่ามีมากี่ตอนเรื่อยๆผมก็ ชอบขึ้นเรื่อยๆมีแต่กราฟขึ้นไม่มีกราฟแบบตกลงเลยนะสำหรับความชอบของผมที่ มีต่ออนิเมะเรื่องนี้ยิ่ง นับวันยิ่งมีตอนใหม่เรื่อยๆผมก็แบบ ชอบขึ้นทุกตอนเรื่อยๆเลยก็มารอติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงสัปดาห์หน้าเออแล้วก็ขอพูดอีกอย่างหนึ่งไอ้เนี่ย ผู้หญิงคนเนี้ยที่เป็นนักแสดง หนึ่งในนักแสดงในละครเวทีนี่แหละที่แสดงเรื่องเดลอยู่ด้วยกันเนี่ยแต่ว่าอาจจะเป็นตัวประกอบนะไม่ค่อยได้มีบทอะไรมากเนี่ยก็เข้าตาผมแต่แรกก็แหละนะ แล้วก็อาจจะเข้าตาใครหลายคนแต่แรกก็ได้เพราะว่าการวาดออกแบบตัวละครก็หน้าตาก็น่ารักดีแหละแต่ได้บทน้อยไปหน่อยนะแต่ว่าตอนแรกผมอาจจะไม่ได้สนใจมากขนาดนั้นนะแต่ว่า พอมาวันนี้แบบ ไม่รู้อะพอพอมันเห็นบ่อยๆเข้าอะมั้งเห็นบ่อยๆเข้ามันก็แบบว่าเริ่มจะตกหลุมรักแหละแต่ว่า อย่าเลยอย่าไปสนใจอะไรมากไปชอบตัวประกอบแล้วมันทรมานใจเพราะว่า เขาก็จะไม่ค่อยได้มีบทบาทมาออกเท่าไหร่นะ ดูดิอย่างก็อย่างแค่เมมโจเนี่ยเมมโจจริงๆก็ไม่ได้ตัวประกอบหรอกแต่ว่า ก็ไม่ได้หลักขนาดนั้นน่ะมันก็ทำให้บทไม่ได้มีเยอะมากขนาดนั้น คือแบบถ้าคนชอบแบบคานะหรืออาคาเนะอย่างเงี้ยโอ้อันนี้แบบ ยาวๆไปเลยเพราะว่าเป็นตัวเอกแบบสุดๆทั้งคู่ขนาดรูบี้อ่ะ รูบี้ที่แบบเป็นลูกสาวของไอเป็นแฝดของอาควาที่เป็นพระเอกเนี่ย ก็ยัง มาซีซั่นนี้ก็คือเรียกว่าซีซั่นนี้แหละบทไม่มีเหมือนกันพอๆกับเมมโจเลยอาจจะมากกว่าเมมโจหน่อย เออเพราะว่าก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแสดงอะเนาะ เพราะว่าเป็นไอดอลทั้งเมมโจแล้วก็รูบี้ ไอ ซีซั่นนี้มันเป็นซีซั่นของการแสดงล้วนๆเลยอะ แล้วก็นี่ขอมาอวดกันอีกรอบนึงนะ สำหรับ figure Oshi no Ko นี่ตอนนี้ผมก็ได้บีโคมาจิครบสามคนแล้วนี่ เอามาวางเรียงกันโคตรสวยเลยอ่ะ เออเพราะว่ามันเป็นคอลเลคชันเดียวกันไง เมมโจ อาริมะคานะโฮชิโนะรูบี้ เอามาให้ดูทุก อี พี เลยเนี่ย <laughs> แล้วก็นี่อีกอันหนึ่งนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่แบบ เข้าพวกกับเขาเท่าไหร่นะเพราะว่าอันนี้ไม่ได้เป็นไอดอล ก็อาคาเนะมันก็จะเป็นแบบ ไม่ได้อยู่ในคอลเลคชันเดียวกันแต่เป็นยี่ห้อเดียวกันนั่นแหละของ figure เนี่ย บันได โคตรสวยแต่ว่าอาคาเนะเนี่ยคุโรคาวะอาคาเนะเจ๋งตรงที่ว่า สามารถเปลี่ยนหน้าได้ด้วยนะแต่อันนี้ผมขี้เกียจเปลี่ยนให้ดูหน้าแบบ ที่ดวงตาไม่ได้เป็นแบบ star eye ก็คือดวงดวงตาเป็นรูปดาว เหมือนกับไออย่างเงี้ย มันจะมีตาแบบปกติด้วยเออแล้วก็เปลี่ยนเนคไทได้ เป็นเนคไทแบบ เนคไทจริงๆอ่ะส่วนนี้มันก็เหมือนกับโบ เออก็ สวยมากสวยมาก แล้วก็จะบอกว่าผมไม่รออนิเมะแล้ว ซื้อมารอแล้ว ตอนนั้นอนิเมะอยู่ในเล่มนี้แหละอนิเมะที่เป็นปัจจุบันอยู่ในเล่มนี้แหละ เนี่ยเล่มที่เจ็ดอันเนี้ย ผมจะอ่านเลย ผมไม่รอ ขี้เกียจรออนิเมะไม่ไหว เออก่อนหน้านี้ก็ซื้อเล่มห้ากับเล่มหกมาอ่าน แต่ว่าไม่ทันได้อ่านจนซีซั่นสองมันมาก่อนก็เลยซื้อมาฟรีไปเลยเพราะว่าเมะมันไล่ตามทันแล้วก็ดูเมะไปสิแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าเก็บสะสมไปเพราะเดี๋ยวผมว่าจะเก็บสะสมอยู่แล้วเดี๋ยวจะไปไล่ซื้อเล่มหนึ่งถึงเล่มสี่มาด้วย เราจะเก็บให้ครบทุกเล่มเลยนะสำหรับ มังงะของ Oshi no Ko ตอนนี้มีแค่สามอยู่ ก็กลายเป็นอีกหนึ่งในอนิเมะในดวงใจผมไปแล้วนะครับตอนนี้แบบเผลอๆเทียบเท่ากับ Attack on Titan แหละแต่ความผูกพันความผูกพันอาจจะไม่เท่าไททันไททันยังไงก็คงเป็นที่หนึ่งในใจแหละแต่ว่าเรื่องนี้ตอนนี้ก็กำลังอินสุดๆเนี่ยข้อเสียของการดูอนิเมะนะสำหรับผมนะ ก็คืออนิเมะอ่ะมันสร้างมาจากมังงะแล้วมันจะมีมังงะให้อ่านถูกไหมแล้วทีเนี้ยพอเราขี้เกียจจะรอตอนอนิเมะขี้เกียจจะรอซีซั่นต่อไปอย่างเงี้ย เราอยากรู้ทนไม่ไหวอยากรู้จัดไปอ่านมังงะ มันล่วงหน้าเลยก็เลย กลายเป็นว่าสำหรับบางคนที่เขาชอบการอ่านหนังสือการ์ตูนไม่ได้ติดอะไรอรรถรสไม่ได้เสียสำหรับเขาก็ก็แล้วแต่ก็ก็แล้วโอเคแต่ว่าสำหรับผมเนี่ย ผมชอบการที่ได้ดูเป็นภาพเคลื่อนไหวมากกว่าแน่นอนมันสนุกกว่าอยู่แล้ว ผมก็เลย จริงๆใจจริงคืออยากจะดูแต่อนิเมะไปแต่ว่าบางทีเราก็ อยากจะรู้ spoil ในเรื่องนั้นไงเราทนไม่ไหวก็อ่านมังงะแม่งไปเลยอย่างเงี้ยตั้งแต่สมัยตั้งแต่ไททันแล้วตอนไททันผมก็รอ ไม่ไหวจนผมก็แบบไปอ่านซะ เกือบจบแต่ว่าถ้าการดูภาพยนตร์การดูหนังอะไรอย่างเงี้ยเออมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้มีอะไรให้เราอ่านใช่ไหมอ่ะแบบ อย่างหนังฮีโร่หนังมาเวลอย่างเงี้ยอาจจะมี comic แต่ว่ามันไม่ใช่ว่า เอาเนื้อเรื่องมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบมังงะกับอนิเมะถูกไหมคือไอ้พวกนั้นน่ะมันแค่ มันแค่อ้างอิงเอาตัวละครเอาเหตุการณ์มาแค่นั้นแต่ว่าบทเนื้อเรื่องทุกอย่างมันก็เป็นส่วนของหนังเขาเอามาทำเองใหม่หมดเพราะงั้นมันไม่มีสิ่งที่เราจะ ต้องมารู้ล่วงหน้าได้ก่อนรับชมภาพยนตร์เราก็ได้รับชมภาพยนตร์แบบเต็มประสิทธิภาพเลยแบบ ครบรสไม่ได้รู้อะไรมาก่อนแต่ว่า พอในการดูอนิเมะเนี่ยเราทนไม่ไหวเราก็ไปอ่านมังงะ <laughs> แล้วพอเมะมามันก็จะกลายเป็นว่าเรารู้เนื้อเรื่องหมดแล้วแค่ดูอนิเมะเพื่อเออเพื่อเพื่อดูสนุกเพื่อ รับชมอนิเมะเพื่อได้อีกอารมณ์นึงแค่นั้นน่ะมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ไปซะไง นี่แหละข้อเสีย ของการดูอนิเมะสำหรับผมนะ คือหนังมันทำอะไรไม่ได้ไงการดูหนังมัน อยากรู้ก็ต้องรออ่ะถูกป่ะหนังกำหนดฉายอีกสองปีข้างหน้าเราก็ต้องรอสองปีกว่าจะได้ดูอ่ะ แต่สำหรับอนิเมะอย่างเงี้ย อุ้ยซีซั่นต่อไปมาเมื่อไหร่ไม่รู้ว่ะแต่มังงะมันเนื้อเรื่องถึงตรงนี้แล้วเราอยาก ทนไม่ไหวแล้วเราอยากรู้แล้วเราก็อ่านมังงะได้เลยมันมันก็เลยกลายเป็นว่า สิ่งที่ทำให้เราห้ามใจตัวเองไม่ได้นะอันนี้ก็บอกเฉยอันนี้คือในมุมมุมผมผมนะมุมผมผมเป็นแบบนี้เพราะว่าผมชอบการดูอนิเมะมากกว่าแต่จริงผมไม่ได้อยากจะอ่านมังงะเลย โอเคครับก็ประมาณนี้คลิปนี้ เดี๋ยวนี้เลยคลิปต่อไปของเรา ผมอัดไว้นานมาก เห็นข้างบนนั่นไหม นั่นน่ะเลโก้สไปเดอร์แมน ซื้อมา สองสามเดือนแล้วเนี่ยแล้วก็ถ่ายคลิปตั้งแต่ตอนซื้อแหละเพราะว่าผมต้องถ่ายตอนต่ออยู่แล้วไงเออแต่ว่าผมไม่ตัดลงสักทีเดี๋ยวจะลงต่อจากคลิปนี้เลยก็รอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ